เดี๋ยววันนี้จะไปตรวจรับรถร่วมนะครับเป็นรถร่วมคันแรกในรอบปีที่เราเปิดรับนะครับนานๆเปิดทีเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ น่าจะนู่นนะยืนรออยู่นู่นนะครับ เดินยาวเลย ดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปไว้หน่อยนะครับ โอเค โหตู้สูงนั้น 1.9 ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมไม่ได้วัดนะครับ น่าจะ 1.9 ไม่ก็ 2.1
ผมว่าไปไกลเลยแหละ
ไกลเลย
น่าจะ 2.1 เลยแหละ ถ้าสูงขนาดนี้คือเผื่อมากอ่ะ อึ๊บ โอ้โห ได้เลยอ่ะ ถ้ากระไอออกแบบนี้นะ พี่รบกวนเหน็บไว้หน่อยครับเหน็บไว้ที่เสื้อตรงคอก็ได้ สามพัดลมเนาะ
ครับ
โอเคเลยครับ ถ้าประมาณนี้ได้ข้างหน้ามันบอกอุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะพี่
24 กว่าครับ
สวัสดีครับ-24ใช่ไหม
ครับ-24 กว่า
เดี๋ยวปิดของผมก่อน ต้องปิดฝั่งผมก่อน-24 กว่าเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวขอดูตัวรถหน่อยนะครับ
ครับผม
หน้าปัดมีอะไรขึ้นโชว์บ้างไหมครับ
เดี๋ยวพี่ดูได้เลยครับ
เราไปเปิดตู้นะมันเลยขึ้น-10โอเค เดี๋ยวพี่กดเปิดฝาหน้าเครื่องหน่อยครับ โทษครับ น้อง ฮึบ มีอาการสั่นหรือมีเสียงไหมครับ
เวลาขับเหรอครับ ก็มีแค่เสียงคอมแอร์ครับ
เสียงคอมแอร์ที่ดังหน่อยใช่ไหม
ใช่
ธรรมดาครับเพราะว่ามันเป็นดึงมู่เล่จากหน้าเครื่อง
อ๋อ
ปั่นคอมแอร์ให้แอร์ตัวข้างบนด้วย
ครับ
เพราะงั้นถ้าเกิดเวลาเราปิดเครื่องเนี่ยแอร์จะดับไปด้วย
อ๋อ เมื่อกี้มาก็เผื่อปิดเครื่องก็เลยสตาร์ทใหม่
ไม่เป็นไรครับ โอเค ตัวรถเรียบร้อยอุณหภูมิเรียบร้อยครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวพี่ดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถเลยก็ได้ เดี๋ยวไปคุยที่ออฟฟิศครับตัวรถไม่มีปัญหาเรียบร้อยหมด มีเสื้อสะท้อนแสงนะครับ
ครับ
ถุงมือยางผ้าคลุมผม รองเท้าบูท
อืม
รองเท้าบูทยาง
ไม่ใช่ safety หรือว่า safety ด้วย
safety ไม่ต้องใช้
อ๋อเอาของเราเอาเป็นบูทยางถูกไหมครับไม่ใช่
บูทยาง
safety เนาะ ครับ
บูทยางนี่เราเดินได้ทั้งคลังเลย
อืม
ถ้าเกิดเราซื้อ safety เราใช้ safety ในคลังสินค้าได้เช่นกันแต่ว่าตอนขึ้นไปโหลดของอ่ะ
อืม
มันก็คือใช้บูทยาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่เราคิดวิเคราะห์มาถ้าเกิดว่าระบบการทำงานเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ซื้อบูทยางคู่เดียว
ยังไง ก็
จบจบไม่ต้องเสียตังค์สองรอบ
จบไปเลยไม่ต้องซ้ำซ้อน
ใช่และอย่างหนึ่งเวลาเรา
ครับ
เอาจริงๆเลยเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ใส่บูทยางหรือ safety ขับรถอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
บางคนเท้าเปล่ารองเท้าแตะ อันนี้เราเข้าใจกันแต่เวลาลงไปทำงานเนี่ยเราก็สวมบูทยางจบๆง่ายดี
อ่าฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าในหน้างานของคลังเขาอะเราต้องปฏิบัติตามระเบียบเขาเขาให้เราใส่อะไรเราก็ต้องใส่อย่างนั้นแต่ถ้าหน้างานของเราเราก็จะใส่อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็อยู่ที่เรา
ใช่ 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 ใช่
ครับ
ปกติแล้วไม่มีใครใส่เสื้อสะท้อนแสงตลอดเวลาหรอกมันคัน
ใช่
ใช่พอเวลาที่เราเข้าคลังสินค้าเราก็เอาจากเบาะส่วนใหญ่จะสวมไว้ตรงเบาะขับรถอ่ะ
<laughs> ครับ
เวลาปุ๊บก็รูดจากเบาะมาปุ๊บใส่สวมรองเท้ายางปุ๊บไปเลย
อืม
เป็นแบบนั้นแต่เราจะมีเสื้อบริษัทให้
ครับ อ๋อต้องใส่ยูนิฟอร์มของบริษัท
สองตัวฟรี ใช่
โอเค
ไม่จำกัดอีกนะถ้าเกิดว่าจะเข้าคลังหรือจะทำงานค่อยสวมก็ได้เห็นอยู่ว่ารถมันเป็นป้ายแดงเนาะ
ครับ
ทำไมพี่ถึงไม่ได้เข้าไปทำงานตามโครงการที่เขา ได้กำหนดมาครับ
อ๋อ ครับอันดับแรกผมก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนครับว่า
ครับ
ตอนแรกที่ผมออกรถเนี่ยด้วยความที่ว่าผมไปตามเห็นตามเพจ Facebook อะไรต่างๆที่บอกว่าออกรถของโครงการมันก็เลยสนใจด้วยตัวเงินด้วยนะครับหลังจากนั้นผมก็ติดต่อเซลล์ไป เซลล์เขาก็ เดินเรื่องให้ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่ผมติดต่อเจ้าของงานเนี่ย เขา ช่วงแรกที่ติดต่อกันเนี่ยเขาให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งในขณะที่หลังจากผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลซึ่งตรงนั้นอ่ะผมมองว่ามันไม่โอเค
อืม
แล้ว มาประกอบกับจังหวะที่ผมออกจากงานประจำพอดี ผมก็เลยต้องหาทางเลือกใหม่ที่ผมมองว่าผมสามารถอยู่ได้ ก็มาเจอพี่แล้วก็ได้ขอข้อมูลจากพี่ซึ่ง เป็นได้ข้อมูลที่ชัดเจนทำให้ผมสามารถมองภาพออกว่าผมอยู่แล้วผมจะรอดหรือไม่รอด อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจติดต่อพี่มา
อืมครับ
ครับผม
ก็คือโดยสรุปแล้วอ่ะเงื่อนไขมันไม่เป็นไปตามที่คุยกันทีแรกว่างั้นดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้พอ พอเรารู้สึกว่าพอเงื่อนไขมันไม่เป็นไปตามที่คุยไว้เราก็เลยลองนั่งคำนวณดู
ใช่
แล้วมันอยู่ไม่ไหว
มันไม่น่าจะไหวอะครับอ่า
เออ มันไม่น่าจะไหวก็เลยเปลี่ยนงานว่างั้นดีกว่า
ใช่ครับเปลี่ยนทางเลือกดีกว่า
อ่า
เรามา
พอ
เรามองหาทางเลือกที่โอเคกับเรา ที่ชัดเจนกับเราดีกว่าครับ
อืมครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็โดยสรุปก็ประมาณนี้ครับบางครั้งที่เราคุยกับเขาเอาไว้เนี่ย บางครั้งก็ต้องมีเอกสารสัญญาหรือขอเอกสารที่ชัดเจนมากขึ้นที่เขาจะสามารถให้เราได้อะ
ครับ
ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับว่าทีแรกเราคุยไปนะในลักษณะปากเปล่า
ใช่ครับ
พอเวลาถึงเวลาที่ต้องทำงานจริงเนี่ยแล้วพอมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าความเดือดร้อนมันมาตกอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ครับเรามันทำให้เกิดเรามีความกังวล
อืม
มีความวิตกว่าถ้าเราไปวิ่งกับเขา เราจะอยู่ได้ไหมเพราะอย่าลืมว่าการที่เราออกจากงานประจำนั่นหมายความว่าเราสูญเสียรายได้ประจำไปแล้ว
อืม
ในขณะที่งานที่เรามาวิ่งเนี่ยมันเป็นงาน ถ้าพูดแบบทั่วไปก็คือเหมือนงานรายวัน
อืม
แต่รายได้มันจะมาเป็นก้อนเดียว
อืม
แล้วระยะเวลาในการ รับรายได้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างมันความหมายก็คือมันหลาย หลายวันกว่าเราจะได้เงินก้อนนี้
อืม
ซึ่งมันทำให้เราเกิดความเสี่ยง
อืม
หนึ่งเลยคือเรามีรายจ่ายรอเราอยู่แล้ว ก็คือค่างวดรถค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งเราไม่อยากเอาความเสี่ยงตรงนี้ ไปทำให้เกิดความเดือดร้อนในครอบครัว
ก็อย่างที่บอกครับงานมันมีเครดิตถ้าเกิดเริ่มต้นไม่ดีกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือเราช้ำแล้ว
ครับ ใช่ครับเราเจ็บแล้ว
ใช่เจ็บแล้วถึงรู้
ใช่แล้วเราถ้าสมมุติว่าเราเจ็บแล้วเราจะออกมา
อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาเจองานที่ดี
ก็อาจจะเจ็บสองต่อเลยก็ได้โอ้โห
ใช่ใช่ครับ
ต้องคิดเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ย
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดรับอยู่อีก3คันตามในโพสต์นั่นแหละครับรับทั้งหมดก็4คันรวมทั้งหมดแต่ได้แล้ว1คันก็คือรับอีก3คันถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับแล้วก็มาวิ่งงานด้วยกันดู ลองมาพูดคุยสอบถามข้อมูลดูก่อนก็ได้เนาะแล้วค่อยตัดสินใจอีกที
ครับผม ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ